1 ดนตรี 1 กีฬา 1 อาชีพ เป้าหมายของโรงเรียนบ้านน้ำเที่ยง เป้าหมายเชิงปริมาณ โรงเรียนมีกิจกรรมส่งเสริมทักษะทางด้านดนตรี กีฬา และด้านอาชีพให้กับนักเรียน 1. นักเรียนทุกคนได้เข้าเรียนตามเกณฑ์ 2. นักเรียนทุกคนได้เรียนจบตามหลักสูตร 3. นักเรียนทุกคนได้เรียนต่อหรือมีงานทำ 4. นักเรียนทุกคนเข้าถึงเทคโนโลยีสารสนเทศและแหล่งเรียนรู้ที่หลากหลาย 5. นักเรียนทุกคนสามารถสร้างนวัตกรรมของตนเองและมีเวทีแสดงศักยภาพ เป้าหมายเชิงคุณภาพ นักเรียนทุกคนใฝ่รู้ใฝ่เรียน มีทักษะทางด้านดนตรี กีฬา และด้านอาชีพ นักเรียนมีคุณภาพชีวิตและความภาคภูมิใจในตนเอง กลยุทธ์ในการขับเคลื่อน 1. การเพิ่มโอกาสให้ผู้เรียนเข้าถึงเท่าเทียม และเสมอภาคทางการศึกษา 2. ลดความเหลื่อมล้ำทางการศึกษา 3. สร้างเจตคติที่ดีต่อการประกอบอาชีพสุจริต 4. เสริมสร้างภาคีเครือข่ายและการมีส่วนร่วมในการบริหารจัดการ ด้านการเรียนรู้และจบตามหลักสูตร นักเรียนได้เรียนรู้อย่างมีคุณภาพ เข้าถึงเทคโนโลยีและแหล่งเรียนรู้ที่หลากหลาย สามารถสร้างนวัตกรรมและนำเสนอผลงาน จัดกิจกรรมส่งเสริมสนับสนุนให้ทำในสิ่งที่เด็กสนใจอย่างหลากหลาย ติดตามและประเมินผลให้ความช่วยเหลือผู้เรียน ด้านนักเรียนทุกคนได้เรียนต่อหรือมีงานทำ จัดให้มีการแนะแนวการศึกษาให้นักเรียนได้มีทางเลือกตามความถนัดและความสนใจ ติดตามความเคลื่อนไหวโดยใช้ระบบเทคโนโลยีสารสนเทศ รายงานข้อมูลนักเรียนต่อไปยังกลุ่มโรงเรียนและเขตพื้นที่การศึกษา